สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมพาทุกคนนะครับมาหาปลานะครับโดยการใช้หน้าไม้นะครับยิงปลานะเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้วิธีการขึ้นบนต้นไม้นะครับนะซุ่มดูนะครับว่าจะมีปลาลอยขึ้นมาให้เรายิงหรือเปล่านะครับก็วันนี้นะครับมาที่หมายนี้ก็จะมีเป็นพวกปลาช่อนนะครับปลาชะโดนะครับแล้วก็ปลานิลนะครับแต่ช่วงนี้นะครับปลาชะโดเยอะนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับว่าจะมีช็อตสวยๆให้นะได้รับชมกันหรือเปล่านะครับนะโอเคก็ฝากติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมไปไปชมคลิปกันครับ
หน้าไม้ที่ใช้ในวันนี้นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นทรงมือสอดนะครับจะเป็นตัว มินิปีกโรลเลอร์นะครับตัวนี้นะครับ ยางเส้นเดียวนะครับ สายที่ใช้จะเป็นสายร้อยปอนด์นะแล้วก็ ลูกดอกสามสิบเซนนะครับ มาขึ้นยางกัน ลำนี้ก็ เพิ่งออกหมายครั้งแรกนะครับเดี๋ยวลองดู ยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยนะ โอเค วิธีการยิงนะครับผมส่วนมากนะครับผมจะใช้ในการ ยิงตอนที่จังหวะปลาจิบนะครับ มันจะเป็นจังหวะที่ มีโอกาสได้ตัวสูงที่สุดนะครับ ถ้าปลาล่องนะครับผมจะยิงจังหวะที่แบบว่า มันฉุกเฉินจริงๆนะครับคือมองแล้วว่า ยังไงปลาก็ไม่จิบนะครับผมก็จะยิงจังหวะที่ปลาล่องเลยนะ แต่ส่วนมากนะครับที่ผมมายิงนะครับจะเป็นจังหวะปลาจิบทั้งหมดเลยนะครับ คือผมต้องการที่จะ หวังผล นะครับ เพราะว่าปลามัน ไม่ได้ขึ้นบ่อยนะครับ แบบบางทีอยู่ทั้งวันนะครับ ขึ้นอยู่ครั้งสองครั้งเองนะ เราก็ต้องใช้จังหวะให้มัน คุ้มที่สุดนะครับต้องใจเย็นๆนะ โอเคเดี๋ยวไปติดตามชมกันว่า จะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ไป นะเวลาเรา มองนะครับเราก็จะกวาดสายตาไปเรื่อยๆนะครับ พยายามสังเกตนะครับ ถ้าเราออกหมายบ่อยๆนะเราจะแยกออกเลยนะครับว่าอันไหนปลานะ เวลาเรามองไปมันจะสะดุดตาปุ๊บนะครับทันทีเลยนะครับ มันก็จะมีพวกคลื่นน้ำนะครับ หรือว่า ปลาขยับนะครับ เราก็จะสังเกตตรงนั้นนะ พูดถึงวิธีการ ใช้ตัวกล้องนะครับ กล้องตัวนี้ตั้งง่ายนะครับเพื่อนๆ คือถ้าเรา ลองยิงออกไปนะครับ ปึ้งนะครับ สมมติว่าลูกมันออกทางซ้ายใช่ไหมครับ เราก็จะปรับกล้องนะครับ ตัวตรงข้างๆนี้นะจะปรับซ้ายขวานะครับ จะเป็นการหมุนซ้ายขวานะครับ สมมุติลูกออกซ้ายนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ ให้ตัวดอทนะครับ ไปทางซ้ายตามลูกเลยนะครับนะ มันก็จะทำให้ ตัวรางนะครับ เอ็นมาทางขวาเองโดยอัตโนมัตินะครับ แบบนี้นะครับ มันตั้งไม่ยากนะครับ ถ้าลูกออกขวานะครับ เราก็จะปรับจุดตามไปทางขวานะครับ บางคนเข้าใจผิดว่า ถ้าลูกออกขวานะครับ ต้องปรับไปทางซ้ายนะครับ ถ้าเราตั้งอย่างนั้นนะครับ มันจะไม่เข้าเป้านะครับนะ เราก็จะตั้งกล้องไม่ได้ด้วยนะครับ หลักการก็คือ ลูกออกไปทางไหนนะครับ จุด ของกล้องนะครับ ต้องอยู่จุดเดียวกันนะครับ นะไม่งั้นเราจะใช้จุดในการเล็งเป้าไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่คนละที่ไงครับนะ ถ้าเราไปตั้งตรงข้ามกันอย่างนั้นนะครับ ลูกออก ขวานะครับ แต่ไปตั้งทางซ้ายนะครับ แล้วเวลาเราจะเอาจุดไหนในการเล็งนะครับ ใช่ไหมครับ มันต้องอยู่จุดเดียวกันนะครับ ในการตั้งกล้องนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องแบรนด์ เอส เอ Contact นะครับ เป็นกล้อง ที่มีคุณภาพนะครับ ตัวนี้ครับ ราคาไม่แรงนะครับ จับต้องได้นะสำหรับ ใส่หน้าไม้นะครับ ยิงปลาได้สบายนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ แบรนด์ เอส เอ Contact ตอนนี้เวลา เก้าโมงครับ เดี๋ยวผมจะ ลองนั่งซุ่มอยู่จุดนี้นะครับ ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวเราค่อย เปลี่ยนจุดกันนะครับ การหาปลาแบบนี้นะครับ มันต้องใช้ ความอดทนนะครับ สูงมากเลยนะ คือเราต้องนั่งอยู่นิ่งๆนะครับ นั่งซุ่มนะครับ ปลาช่อนนะครับ ช่อนตัวน้อยนะ ลองดูว่าจะโดนไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โดนหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะโดนนะ นี่ครับ เรียบร้อย ครับ เก็บแต้มก่อนครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ ไซส์น้อยนะครับ แต่ว่าเห็นพอดีนะก็เลยสับไปเลย <laughs> นี่นะครับ ตัวเท่านี้ยังยิงโดนเลยครับเพื่อนๆโหถ้าตัวใหญ่นะ ไม่เหลือนะครับ โชว์ผลงานก่อนนี่ครับ <laughs> มาแล้วครับนะ เห็นในน้ำเหมือนตัวใหญ่นะยิงขึ้นมาตัวนี่เองนะไซส์ทอดนะครับผม โอเคเก็บแต้มครับผม มา เดี๋ยวมาดูวิธีการขึ้นสายนะครับของตัว กระบอกล็อกออโต้ไปหมุนได้นะตัวนี้จะขึ้นเร็วนะครับ แล้วก็ยืด ปล่อยสายมานิดนึงนะครับ วิธีการขึ้นสายนะครับแล้วก็ใส่กระบอกไปนะ แล้วก็จับนะครับ หย่อนเลยนะครับนี่ปล่อยไหลเลย ปึ๊บ แป๊บนึงนะครับ นี่มันติดเชือกนะนี่ถ้าไม่ติดเชือกมันจะไหลได้แบบนี้นะครับ เข้าแล้ว แล้วก็ หมุนกระปุกเลยปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยนะครับนี่ ได้ละ เมื่อกี้มันติดเชือกนะครับเพราะว่าผมตัดเชือกนะ แล้วก็มัดใหม่นะครับปมมันใหญ่นะครับก็ต้อง ดึงให้ตึงนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นยางนะครับบางคนนะครับก็จะหงายมือแบบนี้นะครับดึงเข้าหาตัวครับ แต่แบบนี้ผมไม่ถนัดนะครับผมถนัดคว่ำแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะครับช่วยค้ำรางแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะ นี่นะครับ เวลาเราขึ้นยางนะครับขึ้น safe ไปด้วยนะ นี่ครับผมก็จะจับดึงแบบนี้ นี่ครับแล้วก็เอานิ้วนะครับช่วย นี่แบบนี้นะครับ ขึ้น safe ทุกครั้งนะครับเวลาขึ้นยางนะ โอเคไปดูติดตามตัวต่อไป มาเมื่อกี้ผมก็ ยิงปลาช่อนไปหนึ่งตัวนะ ก็เห็นลูกนะครับผมเล็งตรงหัวนะแต่ว่าลูกมาโดนตรงตัวนะก็แสดงว่าลูกมันขึ้นสูงนะครับเดี๋ยวเรามาตั้งกล้องใหม่ ลูกมันขึ้นสูงนะครับเราก็จะปรับ ตัวข้างบนตรงนี้นะครับให้ดอทนะครับขึ้นสูงตามลูกนะครับ ผมก็จะใช้วิธี เล็งแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปรับขึ้นเลยครับนิดหน่อย โอเคประมาณนี้นะครับ ถ้าใช้บ่อยๆนะมันจะชินนะเราไม่ต้องไป ตั้งกับตัว เป้านะครับเราใช้วิธีการสังเกตเอาเลย ว่าลูกไปทางไหนก็ปรับตามเลยนะครับมันก็จะเร็วครับ คนที่กลัวกล้องเคลื่อนนะครับไม่ต้องกลัวนะตัวนี้มันสนุกตรงที่เราได้ตั้งนี่แหละครับ ยิงไปตั้งไปสนุกดี <laughs> โอเค ไปติดตามชมตัวต่อไปกันครับ ปลามัน มันเข้าตลิ่งหมดครับเนี่ย เพราะว่าน้ำมันขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ น้ำมันมาท่วมหญ้า ปลามันก็จะมาเลาะอยู่แถวๆเนี้ย ครับ มันจะไม่ออกมาฝั่ง ตลิ่งทางนี้นะครับ มันจะจิบ ข้างในหญ้านี่แหละครับ มันไม่ค่อยออกมา เราก็อาจจะต้องดูฝั่งที่ เป็นโพรงหญ้าแบบนี้นะครับ โอเค ลองซุ่มดูกันไปกระสูบนะครับ ติดซีฟ กระสูบน้อยนะ เดี๋ยวผมลอง อ่า ดูก่อน จริงกระสูบไม่ค่อยอยากยิงนะ ผมไม่ค่อยได้กินมัน เอาไปทอดก็ได้ กระสูบนะครับ เรียบร้อยครับผม ตัวที่สอง แล้วก็แนะนำวิธีการเก็บสายนะครับ เราพยายาม เลี้ยงให้มันเป็นระเบียบนะ เวลาปล่อยสายมันจะลื่นนะครับนะครับ ใช้นิ้วในการควบคุมนะครับ แล้วก็ลูดเก็บนะครับ หมุนมาเนี่ยฟึบ ก็ ให้มันทับกันได้นะครับ แต่อย่าทับมากนะนี่ครับ ถ้ายิ่งเรียงเป็นระเบียบนะครับ เวลา เราปล่อยสายออกไปเนี่ย มันจะวิ่งลื่นมากเลยนะ มันไม่มีสะดุดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูไซส์ปลากัน <laughs> นี่ กระสูบตัวเท่านี้ครับ นี่ ตรงเป้าเป๊ะๆเลยนะครับ ตัวเท่านี้เองยังโดนเลยเพื่อนๆนะ ถ้าปลาไซส์นี้นะครับ มันจะไปเหลือได้ไงนะครับ นี่นะครับ นะ นี่ครับ โชว์ผลงานก่อน นี่ครับ ปลาไซส์เท่านี้เองนะ กับตัว กล้องช่วยเล็งตัวนี้นะครับ แบรนด์ เอส เอ Contact นะครับ ตัวหน้าไม้ที่ใช้นะครับ จะเป็น มินินะครับ ปีกโรลเลอร์นะครับ ตัวนี้เป็นปีกแกะลายนะนี่ส่งมือสอดนะครับ กับปลาตัวเท่านี้นะ ยังโดนเลยนะครับนี่มาแล้วครับ แต้มที่สองนะครับ ไปวันนี้เก็บแต้มนะครับ เอาไปทอดนะไซส์นี้ <laughs> โอเค ตอนนี้เวลาเก้าโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวสักสิบโมงนะ เดี๋ยวผมจะพาไป อีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะดูลมด้วยนะ ถ้าลมมันพัดไปทางนู้นนะครับ เราก็ต้องอยู่จุดเดิม แต่ถ้าลมมันนิ่งนะครับ หรือว่ามันพัดมา ทางด้านหน้าผมนะครับ ผมจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปอยู่ฝั่งต้นลมนะ เวลาเราขึ้นต้นไม้เราต้องดูลมด้วยนะ ลุ้นกันครับ มีกระสูบขึ้นมาอีกไหม ตัวนี้ก็หมานะครับนี่ อันนี้เพิ่ง เอามาออกหมายครั้งแรกนะครับ โดนไปแล้วสองตัวนะครับ ถ้าหน้าไม้หมานะมันจะเป็นอย่างนี้ครับ จะมีปลา มาให้เรายิง เรื่อยๆนะครับ ดู ก็สังเกตดูนะครับ ตอนนี้ได้ช่อนนะครับกระสูบแล้ว เหลือชะโดกับนิลนะดูที่ว่า จะมี เข้ามาให้เราได้ ยิงหรือเปล่านะครับ โอเค เริ่มร้อนแล้วนะ ก็ผมบอกเทคนิคนะครับในการยิง ถ้าปลานะครับอยู่ ใต้เท้าเราแบบนี้นะครับ เราสามารถเล็งตรงตัวได้เลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ลึกขนาดไหนนะครับ เพราะว่าแนวลูกศรนะครับจะพุ่งลงตรงไปแบบนี้นะครับมันไม่มีการหักเหของแสงนะครับ เราสามารถเล็งตรงตัวแล้วก็ ซัดได้เลยนะตัวนี้นะครับถ้าเราอยู่มันอยู่ใต้เท้าเราอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ต้องเล็งเผื่ออะไรนะครับ เล็งตรงๆแล้ว เหนียวได้เลย นะ แต่ถ้าเป็นระยะแบบนี้นะครับระยะเฉียงนะครับเราต้องเผื่อนะครับ อาจจะเล็งใต้ท้องนิดนึงนะครับ ให้ เผื่อการหักเหของแสงด้วยนะครับ โอเค มาวันนี้ผมพามาดูตัวกล้องตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นปรับนอกนะ เดี๋ยวพามาดูแสงนะครับว่า ผมเห็นตัวกล้องยังไงนะครับในเลนส์นะนี่ พาไปดูกันนะครับ ส่วนแสงนะครับ เห็นกันไหมครับ มันจะสวนแสงนิดนึงนะครับ แดดค่อนข้างที่จะแรง แต่ของจริงนี่คมชัดแน่นอนนะครับ แต่อันนี้มองผ่านกล้องนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้นะครับ ตัวแสงนะครับไม่ใช่เลเซอร์นะครับแต่ใช้การ สะท้อนนะครับ ของเลนส์นะครับกับหลอดไฟนะครับ มันจะไม่มีแสงออกมาจากตัวกล้องนะครับ ส่องลงน้ำเลยไม่มีนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้นะครับในตอนกลางวันและตอนกลางคืนเลยนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พามาดูแสงกันนะครับเวลาเข้าหมายนะ ชัดเจนครับ โอเค ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ แบรนด์ เอส เอ Contact โอเคครับทุกคนตอนนี้ เก้าโมงสี่สิบนะครับ แต่ว่าแดดมันส่องนะครับเต็มๆเลยนะ ผมเดี๋ยวผมพาไปอีกจุดหนึ่งดีกว่านะครับนะหลบแดดด้วยนะ อันนี้มันส่องเต็มๆเกินไปนะครับ เดี๋ยวร่างกายมันจะไม่ไหวนะครับ นั่งนานๆนะตากแดด โอเค วิธีการเก็บสายนะครับเอาสายลงนะ ทุกครั้งนะครับ ขึ้น safe นะครับ นานาทุกท่านนะครับ ขึ้น safe นะครับ หันยางไปฝั่งที่ปลอดภัยนะครับ ลงน้ำขึ้นฟ้านะครับ จับยางนะครับ ใช้นิ้วช่วยนะ ผมจะใช้วิธีการเหมือนตอนขึ้นเลยนะครับเนี่ยจะจับแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วนะครับ นิ้วโป้งกดกับรางไว้นะครับ แล้วก็กระดกขึ้นนิดเดียวนะครับ แล้วก็ค่อยๆล้างไว้นะครับ อย่าปล่อยแบบปึ้งทีเดียวอย่างนี้นะครับ อันตรายนะ ค่อยๆค่อยๆหย่อนลงแบบนี้นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีการเลือกใช้กล้องนะครับ ปิดไปที่ตัว G หรือตัว R ทุกครั้งนะครับ เป็นการปิดนะ แล้วก็ปิดฝาเลนไว้แบบนี้นะครับ โอเค ถอด ตัว หูกระเบนปลดเร็วออกนะครับ ไป ย้ายหมายกันครับ ร้อนจัด เมื่อกี้ผมกำลังจะย้ายต้นนะครับ ไปอีกต้นหนึ่งนะ แต่ว่า เห็นปลาช่อนนะครับนี่มันขึ้น จุดนี้นะครับนี่ ครับมาสองสามตัวแล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆเลยครับมันขึ้นตรง ปล่องหญ้าตรงนี้นี่เองนะครับ นะเดี๋ยวเราจะลองดักซุ่มตรงนี้แหละ ช่อนน้อยนะ สวยมากเลย ตัวมันเล็กไปนะ ถ้าผมยิงนี่มันตื่นแน่นอน หมายแตกเลยแหละ ผมเห็นมันมีหลายตัวนะครับ เดี๋ยวเรารอ ตัวใหญ่กว่านี้หน่อย โอเค มาแล้วครับ ตัวนี้ไซส์สวยนะ มาแล้วตัวที่ผมรอ ตัวนี้ใช้ได้เลย หันมาหาหน้าแล้ว ข้ามหัวครับผม โอ้โห ไม่ได้กดเผื่อนะโอ้โหเสียดายมากเลย สวยๆเลยอะ โอ้ เฉียดหัวไปนิดเดียวเองครับ มันใกล้จัดนะครับเนี่ยระยะ ไม่ถึงห้าเมตรนะครับ โอ้โหเสียดาย มาเดี๋ยวเรามาปรับกล้องลงกันนะครับ ถ้ามันข้ามใช่ไหมครับเราก็จะปรับ ไม่ใช่ปรับลงนี่ปรับขึ้น เพราะมันขึ้นสูงนะครับเมื่อกี้ ปรับขึ้นอีกนิดนึง โอเคพอละ อ่ะเดี๋ยวลองใหม่ อ่ะเวลาขึ้นหน้าไม้นะครับ ขึ้นเซฟทุกครั้งนะครับ หันหน้าไม้ไปจุดที่ปลอดภัย ครับ แล้วก็ขึ้น มา โอ้เสียดาย ไม่รู้มันจะเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของตัวกล้องด้วยนะครับ สมมติว่าเนี่ยเมื่อกี้ผมอยู่ข้างบนนะครับผมยิงไกลนะเราก็จะปรับอีกระยะหนึ่งครับ แต่ถ้ามัน ปลาขึ้นใกล้แบบนี้นะครับ ถ้าเรายิงในซุ้มเนี่ยเราก็จะปรับกล้องขึ้นบนได้เลยนะครับ เราจะไม่ต้องยิงเผื่ออะไรทีนี้เราก็จะต้อง เราเล็งตามจุดได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผม มายิงให้ดูนะว่าจะโดนหรือเปล่ารอบนี้นะครับ เมื่อกี้มันข้ามไปนิดเดียวนะเสียดายมากๆเลยนะครับ
ก็สรุปผลงานนะครับวันนี้เอาหน้าไม้ใหม่มาเปิดตานะครับสำเร็จนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับตอนแรกกะจะมายิงตัวปลาชะโดนะแต่ไม่เจอเลยนะครับ ก็ได้ยิงปลา ช่อนไปสองทีนะครับ โดนตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ปลากระสูบนะครับนะ วันนี้ปลาใหญ่ไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่อาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับผม โอเค ก็ฝากนะนะครับ กด ติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ